ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะ อ่าก็ผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาหลากหลายพระเกจินะครับนะ อ่ามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ อ่าซึ่งวันนี้นะครับก็จะได้นำเอาเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะครับหมายท่านได้รับชมนะ อ่าก็ อ่าลองเข้ามาติดตามรับชมดูนะครับนะก็ไม่ว่าจะเป็น แฟนคลับท่านใหม่ๆนะครับนะก็ตามก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับนะ เมื่อท่านชมแล้วหากท่าน ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ หรือว่าชมแล้วนะครับก็เห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อเพื่อนๆด้วยกันหรือว่าต่อการเข้ามาศึกษาเรียนรู้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะหากท่านชมแล้วนะครับท่าน ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละนะครับนะอย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะ อ่าก็ให้ โทรเข้ามานะครับนะ ติดต่อสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ อ่าก็โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนั่นแหละก็ที่ได้ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดู เหมือนว่าจะดีนะ ฟังดูแล้วเหมือนว่าจะดีแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อ่าก็ส่วนใหญ่คนที่ ถามเข้ามาก็ ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ แต่ถ้าไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาและก็จะไปเป็นประเด็นนะครับนะอันนี้ก็ต้อง กราบเรียนนะครับนะก็คือ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจะไม่ได้ตอบนะ เอาล่ะครับวันนี้นะจะได้นำเอาเป็นมีดนะครับนะเล่มนี้นะครับนะเป็นมีด ด้ามไม้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะ อ่านะครับนะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านี่นะครับนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะ อ่าอยู่ที่ อ่า อยู่ที่ นะครับนะรวมด้ามฝักรวมด้ามฝักนะครับอยู่ที่อ่าก็เรียกเก้านิ้วนะ อ่ารวมด้ามฝักเก้านิ้วนะครับเป็นมีด ขนาดพกพานะ อ่านี่นะครับนะก็ถามว่า นะ เก่าแค่ไหนนะครับนะอย่างไรก็เป็นมีดยุคต้นนะครับนะของท่านนะ มีดเล่มนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับนะ เป็นต้นมานะ ถือว่าเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ นี่นะครับก็นะ ดูจากหวายนะครับหน้าหวายรัดนี่ก็ นอกจากเก่าแล้วเรียกว่าแทบจะผุแล้วนะครับนะขนาดหวายนะ อ่านี่นะครับก็พยายามจะ ให้ท่านได้เห็นนะครับนะความสดงดงามนะ อ่าเป็นมีดในยุคโบราณโบราณนะครับนะอ่ามีมนต์เสน่ห์มีความ งดงามมีความเข้มขลังเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลความเก่านะ อ่ายังมี อ่ารอยนะครับนะ คราบยังอยู่ว่ากันง่ายนะครับนะเป็นมีดที่ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ มีเล่มนี้นะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ อ่านั่นแหละครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของภายในนะครับก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกให้ชัดๆก่อนนะ อ่าภายนอกก็ถือว่าสำคัญนะครับองค์ประกอบถือว่ายังมีอยู่ครบถ้วนนะครับนะยังมีความสมบูรณ์อยู่นะ อ่าไม่ แตกนะครับนะไม่ เสียหายนะครับนะ อ่านี่แต่เป็นคราบความเก่านะ อ่านะครับอันนี้ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมเอาล่ะครับพอดูในส่วนของ ภายนอกไปแล้วนะครับก็มาดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับนะมีดเล่มนี้เป็นการตอกลายน่องสิงนะครับนะการตอกลายน่องสิงนะ นะครับเป็นน่องสิงโบราณนะ ก็ เป็นมีดที่ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะครับนะนานๆนะครับนะจะหาเจอมีดแบบนี้นะ อ่าต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะ อ่านี่ครับก็ อ่าเป็นน่องสิงที่ เรียกว่า อ่าไม่เหมือนนะครับนะไม่เหมือนใครนี่นะ อ่ามีมนต์เสน่ห์มี ความงดงามนะครับนะมากๆเลยทีเดียวนะ เมื่อเราชักไม้ออกมานะครับก็อยากให้ท่านดูในส่วนของ กันนะครับนี่นะกันก็ นะครับนะ มี ความแน่นนะครับนะมีความแน่นหนานะ ไม่มีการโยกคอนนะครับนะ นี่ก็นะครับส่วนสันมีดเรียกว่าหนามากนะครับนะหนาเป็นพิเศษต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ อ่านี่ครับนะงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะน่องสิงนะ ที่สำคัญบนใบมีดจะตอกนะครับอักขระเอาไว้นะลง พระคาถานะครับนะ เป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะ นะก็จะตอกคำว่าอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอินะครับนะ อ่าทั้งสองด้านนะครับนะอีกด้านหนึ่งก็จะตอกคำว่าอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับก็จะตอกไว้อย่างนี้นะ อ่าก็ปกตินะครับนะบทอีโสเรือนเตี้ยนี้จะถูกตอกเอาไว้ อ่าอยู่กับมีดหน้าเกี้ยวนะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับนะ อ่าแต่สำหรับเล่มนี้ก็จะมาตอกนะครับนะ เอาไว้ กับมีดน่องสิงนะ นี่นะครับมีดก็เรียกว่าเป็น สันปะหมอนะครับนะ อ่าอย่างดีอย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับนะก็มาให้ท่านได้รับชมนะ อ่านะครับนะเมื่อสักครู่นะครับลองดูในส่วนของภายในนะ ที่ท่านเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็ ในส่วนของภายนอกนะครับนะ อาพอเรา ชักใบออกมานะครับก็อยากจะให้ท่านดูในส่วนของภายในของฝักนะครับนะดูกันแล้วก็อยากดูให้นะครับนะให้ดูให้หมดนะครับนะชมให้หมดว่ากันง่ายนะ อ่านี่นะครับนะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลต่างๆนะครับนะก็ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนั้นความเก่าของหวาย นะครับนะลองมาพิจารณาดูนะครับนะจริงๆผมเองก็ไม่ที่จะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อ่านะครับนะถ้าพูดเองเออเองกินเองชงเองมันก็ ก็แค่นั้นแหละนะครับนะก็อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินมากกว่านะ อ่าลองเข้ามาชมดูนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วหากท่านเห็นว่าเป็นแบบไหนอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามารายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้นะ อ่านี่นะครับนะก็จะพยายาม เคลื่อนเบาๆนะครับนะช้าๆนะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับในเรื่องของอักขระต่างๆหรือจะเป็นในเรื่องของผิว นะคราบไคลนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาติและความเป็นจริงนะ ก็อยากให้ท่านได้เห็นนะครับนะความเป็นจริงนะ ผมจะไม่ไปพูดว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมนี่ลองเข้ามาชมลองเข้ามาศึกษาด้วยมุมมองด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะครับนะถ้าท่านดูแล้วนั่นแหละครับนะจริงๆนะติดตรงไหน มีข้อสงสัยตรงไหนผมอยากให้ถามเข้ามามากกว่านะ โทรเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาสนทนากันมากกว่านะครับนะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ ติดตรงไหนก็จะได้เคลียร์ไปเป็นจุดๆนะครับนะตรงจุดนั้นเลยทีเดียวนะ กันมีดนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากๆก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะต่างๆก็จะถูกบรรจุเอาไว้ ในแกนกลางของกันนี่แหละนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะ ก็จะปิดด้วยข้างนะครับนี่นะพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นชัดๆนะครับนะ แน่นปึ๊กเลยนะครับแน่นปึ๊กเลยนะ อันนี้มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะทีนี้ก็มาไล่ดูในส่วนของ ฝักนะครับนะฝักก็จะเป็นเรียกว่าไม้นะครับนะ ดูไม้มีดเล่มนี้นะครับเหมือนกับเขาเรียกเป็น เขาเรียกว่า ใช้ไม้ พญางิ้วดำนะครับนะพญางิ้วดำนะก็เป็นเรียกว่าหาได้ยากเลยทีเดียวนะครับทั้งด้ามและฝักนะ เป็นไม้พญางิ้วดำนะครับ เรียกว่า มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะนี่นะก็ ให้ท่านพยายาม เลื่อนช้าๆนะครับให้ท่านได้ดูนะ ให้ชัดๆว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ส่วน ความชัดของวิดีโอก็พยายามปรับนะครับนะให้ชัดให้มากที่สุดนั่นแหละนะเพราะต้องการที่จะให้ท่านนั้นดูและให้เคลียร์ว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด กับอ่าสิบสอง กับจุดห้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ อ่าสำหรับท่านที่มาติดตามรับชมนะครับนะเมื่อท่านชมแล้ว อ่าอย่าลืมนะครับหากเห็นว่าในทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะหรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนนะครับนะแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็ อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ